สวัสดีค่ะ พบกันกับป้าศรีอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าศรีจะมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานเป็นหมวกค่ะ หมวกแบบนี้นะคะ หมวกก็จะมีตรงหัวหมวกนี่จะเป็น2ลักษณะค่ะ ก็จะมี แบบนี้ ตรงหัวจะเป็นแบนนะคะ แบบนี้ตรงหัวจะกลมๆนะคะ วันนี้ ป้าศรีจะใช้ริบบิ้น เบอร์3ค่ะ แบ่งครึ่ง เบอร์3แบ่งครึ่งนะคะ เราก็จะตัด ที่ความยาว 48 เซนติเมตร แล้วเราก็จะพับ เช่นเดิมค่ะ ให้สั้นกว่ากันค่ะ ประมาณ2เซนติเมตรค่ะ นี่ป้าศรีตัดไว้แล้ว เราก็จะมาพับกดให้แน่น เราจะเริ่มทำฐานกันเลยนะคะ เราจะใช้ด้านที่ยาวกว่าไว้ด้านบนนะคะ เส้นที่1ค่ะ หยิบมา คล้องด้วยเส้นที่2ค่ะ คล้องด้วยเส้นที่3ค่ะ คล้องด้วยเส้นที่4 สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1แบบนี้นะคะ แล้วก็มานำมาคล้องปลายของเส้นที่3 ดึงปลายออกมาค่ะ จับ รวบเข้าไปให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำฐานพับเฉียงขึ้นไปแบบนี้ค่ะ เฉียงมาแบบนี้ค่ะ พับเฉียงมาค่ะ สุดท้ายค่ะ เราก็จับสอดเข้าไป เพื่อล็อกริบบิ้นให้แน่นนะคะ เราก็จะได้ฐานทั้งหมด8เส้นค่ะ เราก็จะมาขึ้นขั้นตอนต่อไป เราจะจับ3เส้นนะคะ1 2พาดทับค่ะ 3พาดทับค่ะ เสร็จแล้วเราจะปล่อยเส้นในลงมา นำเส้นถัดไปพาดทับค่ะ ปล่อยเส้นในลงมานำเส้นต่อไป พาดทับขึ้นไปค่ะ ปล่อยเส้นในลงมานำเส้นต่อไปพาดทับขึ้นไปค่ะ ปล่อยเส้นในลงมาพาดทับค่ะ ทำเหมือนเดิมอย่างนี้ให้ครบเลยค่ะ ปล่อยลงมาค่ะ ทีนี้เราก็ไม่มีเส้นที่จะพาดแล้ว เหลือ2เส้น เราก็จะนำเส้นที่อยู่ล่างสุด สอดเข้าในช่องที่1นะคะ แบบนี้ค่ะ ดึงออกค่ะ เส้นที่2 สอดช่องที่1 โผล่ในช่องที่2 แบบนี้ค่ะ เราก็จะ จับให้กระชับเข้ามานิดนึงค่ะ แต่ให้หลวมๆไว้ก่อนค่ะ ก็จะพลิกมาดูแบบนี้นะคะ เราจะพลิกทางด้านข้างค่ะ ก็จะเห็นเป็นช่องช่องแบบนี้นะคะ เราก็จะจับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ เส้นนี้นะคะ เราก็จะข้ามช่องนี้ไปค่ะ ช่องนี้ เราก็จะไปสอดใส่ช่อง ใต้ช่องต่อไปค่ะ ดึงค่ะ ต่อไปค่ะ ก็จับเส้นถัดมาค่ะ ข้ามไป1ช่อง เราก็จะสอดใต้เส้นนี้โผล่ขึ้นมาค่ะ ใต้เส้นถัดไปแล้วโผล่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ข้ามไป1ช่องแบบนี้นะคะ เราก็จะมาสอด ใต้ช่องต่อไปดึงขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ข้าม สอด เส้นต่อไปค่ะ ข้าม ข้ามเส้นนี้นะคะ สอด เส้นถัดไปค่ะ ข้ามเส้นนี้ค่ะ สอดค่ะ เส้นต่อไปค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอด เส้นถัดไปค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ สอดขึ้นมาค่ะ ครบแล้วค่ะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงค่ะ แล้วก็ดูว่ามีริบบิ้นพลิกหรือเปล่าคะ ถ้าพลิกเราก็ต้องจับ กลับมาให้มันตรงนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ดูให้กระชับค่ะ ก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะ จับขึ้นมา3เส้นแบบนี้นะคะ นำเส้นทางขวาสุด พาดลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ นำเส้นซ้ายสุด ขึ้นมาจะเป็น3เส้น นำเส้นขวาสุดพาดไปแบบนี้นะคะ นำเส้นซ้ายสุดขึ้นมาค่ะ ขวาสุดพาดลงไปแบบนี้นะคะ เส้นซ้ายสุดขึ้นมาเป็น3เส้นค่ะ นำเส้นขวาสุดพาดลงไปแบบนี้นะคะ นำเส้นซ้ายสุดขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็น3เส้น นำเส้นขวาสุดพาดลงไปค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นขวาสุดพาดลงไปค่ะ ก็จะเหลือ2เส้นแบบนี้แล้ว เราก็จะสอดค่ะ เส้นขวาสุดสอดในช่องที่1นะคะ เส้นสุดท้าย สอดช่องที่1โผล่ช่องที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ค่ะ ดึง ดึง ค่อยๆดึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ สอดขึ้นไปตามแนวของเขานะคะ แนวของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะมีช่อง สอดเข้าไปเลยค่ะ ทำเหมือนกันให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ครบ8เส้นแล้วนะคะ เราก็ดึงค่ะ ให้มันกระชับค่ะ ดึงไปเรื่อยๆวนไปค่ะ ก็ใช้ด้านซ้ายนี่เราก็ช่วย บีบๆค่ะ ตกแต่งค่ะ ไม่ให้มันยับย่นค่ะ เมื่อได้อย่างนี้กระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปีกหมวกกันค่ะ เราก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งมาก็ได้ค่ะ จับมาแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้พลิกมือไปไหนเลยนะคะ จับมาแบบนี้ เราก็จะเอา วนออกมาทางนี้ค่ะ คล้องเส้นนี้ไว้ เราก็จะสอดไป2ช่องค่ะ แบบนี้นะคะ 1 ผ่านมารอดออกช่องนี้นะคะ 1 นี่ค่ะ ลอดออกมานี่ ริบบิ้นฉีกค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ ใช้เส้นที่ถูกคล้องไว้เมื่อกี้นี้ อ้อมมาคล้องเส้นนี้แล้วเราก็สอดไปเหมือนเดิมค่ะ 2ช่องเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อ้อมมาค่ะ สอดไป2ช่องก็จะมาโผล่ช่องนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ อ้อมมาค่ะ แล้วก็กดไว้นิดนึงจะได้สอดง่ายค่ะ จะมาโผล่ช่องนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับอ้อมมาค่ะ สอดไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ นี้ค่ะ ก็ทำจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เส้นนี้เป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จับมาเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสอดเข้าไป ในเส้นนี้คือเส้นที่เราทำเส้นที่1ค่ะ พอขึ้นมาแบบนี้แล้ว เราก็จะสอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ สอดเหมือนเดิมค่ะ สอดผ่านไป2ช่องค่ะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็พลิกกลับมาค่ะ เราก็จะดูว่า ปลายเส้นที่เราจับเนี่ยมันคือเส้นไหน ดันดูค่ะ มันคือเส้นนี้ เราก็จะใช้นิ้วชี้ช่วยประคองดันให้กระชับค่ะ ก็ดึงเส้นต่อไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ดึงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ เราดูว่าสวยแล้ว เราก็จะสอดเก็บเลยนะคะ ไปตามแนวของเขาเลยค่ะ จะมีช่องให้สอดนะคะ นี่ค่ะ ก็สอด สอดให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ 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 ครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาดูความกระชับ กระชับแล้ว เราก็จะตัดเลยค่ะ ตัดส่วนเกินออกเลยค่ะ หรือริบบิ้นเหลือใครจะสอดไปตามแนวแบบนี้อีกก็ได้นะคะ ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาตัดตรงนี้ แต่ป้าศรีจะทำแค่ขั้นตอนนี้ค่ะ เพราะว่ามันแน่นแล้วค่ะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยค่ะ ป้าศรีตัดแค่ขั้นตอนนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยงามนะคะ ก็จะเป็นแบบข้างบนแบนค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามค่ะ ส่วนใครจะตกแต่งอะไรก็ได้เลยค่ะ หรือไม่ตกแต่งก็สวยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งก็อะไรก็ได้ค่ะที่เรามี ป้าศรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าศรีด้วยนะคะ คอมเมนต์ติชมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ